Don't touch my.
โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมอันคาร์เกมเมอร์อีกแล้วแล้วก็จะมาเล่น อยู่ในเซิร์ฟ PVP Survival Beta นะครับ ก็เป็นเซิร์ฟของไทยนะครับ ก็ไป ชม รอบๆสภากันเลยนะครับ โอเค ก็ไปดูตรง shop ก่อนนะครับ shop ก็จะมี diamond 1 เม็ด 100อันนี้ไม่ใช่ อันนี้หมวก diamond นะครับ100แล้วก็เป็น ก็ชุดเกราะ diamond นะครับพวกนี้ อันนี้ก็จะเป็น ของ iron นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ อันนี้อาหารนะครับ โอเค ไปดูตรงฟรีก่อนนะครับ ฟรีก็จะมี นี่ครับ ก็มาดูกันเอานะครับ โอเค ก็จะเป็นชุดพวกโซ่นะครับ อันนี้ แล้วก็อาหาร ก็มาดูตรง1 วิครับ1 วินะครับ ใช่หรือเปล่า ชุบ ทำไมว่าไปไม่ได้ โอเคมาแล้วนะครับ มีคนเข้ามาไหม โอเคนะ ก็กดเข้าไป โอเค มีคนเข้ามาสู้นะครับ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ย แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ย ตายแล้วครับ โอเค ก็ มาดูตรง warp นะครับ โอเค warp ก็จะมี home zone กับ PVP นะครับ ก็ น่าจะมีแค่นี้ นี่แหละครับ โอเค ก็ไปทีนึงดีกว่า เมื่อกี้ อยู่ก็ตายเลยนะครับ ตายแล้ว ขอไปเอาชุดเกราะกันดีกว่า ไม่ได้ละ ไม่ไหว ไม่ไหว โอเค ก็ไปกันดีกว่า มา ใครจะมาก็มา เจอใครเนี่ย จะใช่คนเดิมไหม อ้าว กำ เรามันไม่มีคู่อ่ะ ก็รอแป๊บนึงนะ ก็ตอนนี้ก็จะปิดคลิปแล้ว ไม่ อ้าว มีคนกดนะครับ แป๊บนึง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  โอ้ย ตายแล้ว ก็ขอจบคลิปแค่เพียงแค่นี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็ ลิงก์ เอ้ยไม่ใช่ลิงก์สิ IP ผมก็จะทิ้งไว้ที่ใต้ description นะครับ ก็โอเค บ๊ายบาย